สวัสดีครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันในด่านที่ 46 นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันในด่านที่ 46 47 48 นะครับ 3 ด่านเลยทีเดียวนะครับ เราอยู่ในด่านของ Expert C นะครับ ก็เล่นคลิปละ 3 ด่านนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า สำหรับ 3 ด่านนี้นะครับอ่ะมาเลยนะครับ 3 ด่านนี้นะครับ ก็เอารถคันนี้ถอยมา ถอยมาขึ้นไปนะครับ ไม่ได้สิ เพราะเราต้องเอาคันขาวถอยลงมาให้สุดใช่ไหมครับ อันนี้ขึ้นไปก่อน อ่ะ คันขาวมาแล้ว สีแดงขึ้นมานี้แหละ อ่ะ สีเหลืองขึ้นไป ขึ้นไปก่อน <laughs> เอาขึ้นไปก่อน ทีนี้มันติดใช่ไหมมันติด ใช่ไหมเอาสีนี้มา ขึ้นมา ขึ้นมา คันนี้ถอยไป คันนี้ถอยไป คันนี้มาปุ๊บ ค่อยๆกระเถิบทีละช่อง ทีละช่อง ขึ้นไป คันนี้ถอยมา ไม่ได้ล่ะ ไม่ได้เนาะ มันติดคันขาวนี้ มันติดคันขาวนี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการ ติดคันสีเทาเนี้ย เราต้องอันนี้มา เอาถอยมาถอยไม่สุด มาทางนี้ สีขาวมานี่ อ่ะ สีนี้มานี่ อันนี้มาขึ้นไป ถอยมาทางนี้ ถอยมาปุ๊บ มันก็ไม่ได้อีก ถอยมา มันติดคันนี้เนาะ ขึ้นมาปุ๊บ มาคันถอยมาก่อน ถอยมาก่อนปุ๊บ ขึ้นไป ขึ้นไป ไม่ได้ มันติดคันนี้ เราจะต้องไปทางไหนได้เนาะ คันขาวนี้มาก่อน อ่ะ คันนี้ถอยมา คันนี้ขึ้นไปให้สุด นี่ถอยลงมา เดี๋ยวคันขาวเนี่ยต้องถอยหลังลงมาไง ต้องถอยหลังลงมาให้สุดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น คันขาวนี้ต้องถอยให้สุดใช่ไหม เราจะต้องทำยังไงเนาะ ช่วยไขปริศนาผมหน่อยครับ มาทางนี้ ทางนี้ ขึ้นไป ถอยมาให้สุด ขึ้นไปนี่มานี่ ถอยหลังมา ไม่ได้ ไม่ได้ ขึ้นไป ปั๊บ มันติดคันขาวคันนี้ ติดคันขาว เราต้องเอารถคันสีขาวนี้ออกไปก่อน นะครับ สองสีเทาขึ้นไปก่อน สีเทาขึ้นไปก่อนคันนี้มาคันนี้มาคันนี้มาสีขาวมานี่ มาทางนี้ มาทางนี้เสร็จปุ๊บติดตรงนี้ใช่ไหม ติดตรงนี้ อันนี้คันนี้มาก่อนนี่เลื่อนไป สีขาวมานี่อันนี้ขึ้นไปขึ้นไปถอยถอยถอย น่าจะได้แล้ว เนี่ยครับ ลาน46ยากพอสมควรเลย นะครับออกจากลานจอดรถไปได้แล้วนะครับอ่ะ คลายเครียดโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปว่ามันยากอย่างไรอะไรอย่างไรนะครับมีส่วนร่วมกับผู้ทำคลิปหน่อยมีส่วนร่วมครูหน่อยโดยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe หรือไม่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ อ่ะเรามาต่อกันในด่านที่47นะครับด่านที่2ของคลิปนี้นะครับ เราจะต้องเลื่อน เอาคันนี้มานี้ ติดคันขาวนี่เช่นเดิมเลย นะครับเอาคันขาวกลับมาก่อน แล้วมาทางนี้อ่ะ แล้ว ไม่ใช่สิ คันขาวสองคันนี้ขึ้นไป ขึ้นไป คันนี้มาทางนี้เลย อันนี้ถอยมา ถอยมาปุ๊บคันนี้ถอยหลังมาน่าจะได้ละคันขาวขึ้นไปให้สุด สองคันนี้เลื่อนมา เลื่อนมาแล้วช่องไหนก็ได้เพื่อ ให้รถที่ขวางและคันสีแดงนั้นออกไปจากตรงนั้นแล้วก็ออกจาก ลานจอดรถนี้ไปนะครับเราได้กลวิธีในจากด่านที่46เนาะมาแก้ไขในส่วนด่าน47เรามาดูต่อกันในด่านที่48ด่าน18เนี้ยเป็นด่านสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับใครที่ยังไม่ติดตามกดไลค์กดแชร์หรือกดคอมเมนต์นะครับกดแชร์ดีกว่ากดแชร์ไปให้เพื่อนกดแชร์มาในเฟซกดแชร์ไปในไลน์นะครับว่าช่วยกันแก้ไขปริศนานี้หรือว่าเอาไป ทำเป็นสื่อการสอนประกอบได้นะครับอันนี้ครูเล่นไปไม่รอไม่บอกไม่กล่าวเลย นะครับเลื่อนมา ไม่ได้อะ ปุ๊บปุ๊บติดหมดเลย ติดหมดเลยเลื่อนมาทางนี้ถอยมา อันนี้ขึ้นไปถอยถอยขึ้นมาลงมา ปุ๊บ เลื่อนมาทางนี้ก่อนอันนี้ขึ้นไปถอยถอย ถอยลงมาอันนี้ถอยขึ้นไป คันสีขาวถอยขึ้นไป ก็จะไม่มีรถคันใดขวางรถคันสีแดงแล้วเนาะ อ้าวสีขาวไม่ขึ้นค้าง ไปจบเลยด่านที่19ขึ้นไปนะครับ ด่านที่48ขึ้นไปปุ๊บก็จะ เลื่อนรถคันสี แดงออกจากลานจอดรถไปได้นะครับโอเคนะครับเรียบร้อยแล้ว3ด่านนะครับ เหลือที่ด่าน19และ30เนี่ยเดี๋ยวเรามาติดต่อ19และ50เดี๋ยวเรามาเล่นต่อกันในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ใครที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์ใต้คลิปรบกวนนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้ครูออฟต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ